โซนนี้ก็สิเป็นโซนอันโขดหินที่อยู่ไร่พี่ชายนะครับ แต่ก่อนผมมาสมัยเป็นเด็กน้อยโรงเรียนมา สูงนะครับค่อนข้างสูง ตอนนี้รู้สึกว่าเพิ่นสิเกรดขึ้นไปหากัน มันก็เลยสิเริ่มเริ่มจักหน่อย แต่ก่อนผมอยากว่ามันสิเป็นหน้าผากระเทินพู้นล่ะ แต่พี่ชายผมเกรดหนุนขึ้นไปนะครับ มันก็เลยยังบ่หลาย ตอนน้อยๆผมมาเสียหญ้ามันซอยเพิ่น ผมมาลอยนั่งอยู่ห่มขามหมู่นี่ล่ะ ผมรู้สึกว่ามันสิเห็นเป็น เป็นรอยนะครับ ก็บ่กึ่งกึ่งว่าภาพสีเดะเป็นรอยขูดหินเท่านี้ล่ะ แต่ว่ามันหั้งเป็น คือจั่งมนุษย์ต่างดาวหรือว่าอิหยัง อารยธรรมหยังต่างต่างครับ ตอนนี้มันก็ลบไปแล้ว เพราะเป็นลักษณะการขีดของหิน แต่ว่าอย่างเป็นขีดงามๆคมๆเดะ แต่ว่าก็บ่แม่นรอยใหม่ ก็เป็นที่สงสัยอยู่ครับ ตอนนี้ก็คงเบิดไปแล้วล่ะ เพราะว่ามันก็มีตำนานอยู่สมัยถ้ำลิเกียจำได้บ่ครับ ช่วงนั้นเดียวกันนั่นแหละ ซึ่งผมก็ทิเที่ยวขึ้นมาภูพานอยู่บ่เซาอยู่ เอ่อ ช่วงนั้นนี่เลยไปมามันมีค่ายรบพิเศษนะครับ ค่ายรบพิเศษคือน้ำพุง อ่า พ่อเฒ่าของพี่ชายนี่เพิ่นก็สนิทกับหน่วยรบพิเศษ เพราะว่าเพิ่นเป็นคอมมิวนิสต์เก่านะครับ คอมมิวนิสต์ที่มอบตัวแล้วก็เลยประมาณนี้แหละครับ รายละเอียดผมก็บ่รู้หรอก ก็กลายเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยนะครับ ก็เลย อ่า เพิ่นไปได้ข้อมูลมาแต่ไสบุว่า ว่าหม้องนี้มันเป็นถ้ำเก่าว่าซั่น แต่ว่ามันก็เป็นชะง่อนคล้ายๆมีอยู่เดะนะครับ บัดนี้เพิ่นก็เลยเอาระเบิดมาเจาะเจาะเจาะแล้วก็ระเบิดเบิ่ง หมู่เจ้าคิดว่ามันคล้ายๆถ้ำบ่ ผมว่ามันก็มองคล้ายๆถ้ำอยู่เดะ แต่ว่าก็เกิดเหตุอิหยังบ่รู้ล่ะ เพิ่นก็เลยเซานะครับ ก็ระเบิดไปได้โดนเติบอยู่เดะ เบิดระเบิดไปหลายอยู่นะครับ ผมว่าก็คล้ายๆเป็นถ้ำอยู่ แต่ว่าก็บ่มีข้อมูลเรื่องพวกนี้ดอกนะครับ แต่ว่าก็มาถ่ายให้เบิ่งว่า นี่ก็เป็นโขดหินที่มันอยู่ไร่พี่ชายเนาะครับเนาะ บางเทื่อก็เป็นลานปากตากข้าวแล้วครับนี่ ตากข้าวบ่ได้เทปูนสบายขนาด